สุขสวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะครับ ราศีแห่งนระผู้เที่ยงตรง ในเดือนมีนาคมนี้จะเกิดคราสในดวงชะตา วันที่ 14 จันทคราสแล้วก็วันที่ 27 มีนาเป็นสุริยคราสนะครับ จะส่งผลต่อดวงชะตาเช่นไร แล้วก็พิเศษกว่านั้นก็คือ ดาวดีๆที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาต่อชีวิตของท่านมาก จะเริ่มขยับเดินดีนะครับ ดวงแรกเลยที่ค่อนข้างจะเด่นหน่อย ก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ในภพมรณะ แต่ก่อนนั้นเนี่ยก็พักองศาและถอยหลัง หลายคนก็อาจจะมีเรื่องติดขัด มีเรื่องความขัดแย้งห่างไกลจากเพื่อนพี่น้อง หรือหลายสิ่งหลายอย่างยังไม่ก้าวหน้าการจัดการเรื่องทรัพย์สินมรดกการเดินทางไกลติดติดขัดขัด ในเดือนมีนาคมพฤหัสบดีจะเริ่มเดินหน้าไปอย่างช้าๆนะครับ เมษานี้สปีดเต็มที่ ก็จะหมายความว่า เมื่อดาวพฤหัสบดีเดินหน้าแล้วเนี่ย ก็จะส่งผลดีเรื่องของการติดต่อการเดินทางการตลาดการนำเข้าส่งออกเรื่องของการต่างประเทศการจัดการเรื่องทรัพย์สินมรดกจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นใครที่ทำเรื่องพวกนี้อยู่ก็มีวี่แววที่จะประสบความสำเร็จสูงนะครับ แล้วดาวพฤหัสบดีเองก็เป็นดาวภพอริ เมื่อโคจรในภพมรณะก็จะหมายความว่าติดขัดปัญหาอุปสรรคใดๆอยู่นะครับ ก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีปัญหาเหล่านั้นก็จะดำเนินการจัดการได้ งานใดที่ค้างอยู่ไม่คืบหน้า งานนั้นก็จะเริ่มเดินหน้าไปในทางที่ดี อันนี้เรียกว่าดาวพฤหัสบดีเดินหน้าตามปกติก็ให้คุณต่อดวงชะตานะครับ เด่นเรื่องต่างประเทศ เด่นเรื่องการนำเข้าส่งออกการค้าขาย เด่นเรื่องการเข้าวัดปฏิบัติธรรมสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ เด่นเรื่องของการจัดการเรื่องทรัพย์สินมรดกกับบรรดาเพื่อนพี่น้องจะประสบความสำเร็จดังที่หวัง แล้วก็ ดาวอังคาร อังคารนี่ก็สำคัญสุดๆเหมือนกันนะครับ อังคารนี่ทำหน้าที่2อย่าง ก็คือดาวภพปัตตนิได้แก่คู่ครองคนรักหุ้นส่วนการลงทุนนะครับ เพศตรงข้าม หรือใครจะแปลในความหมายไม่ดีไปว่าคู่กรณีก็ได้นะครับแต่อังคารนี่แต่ก่อนก็อาจจะเป็นคู่กรณี แต่ตอนนี้เริ่มโคจรดี ตอนนี้นิ่งอยู่จนถึงประมาณวันที่ 13-14 มีนาคม แล้วก็จะเริ่มเดินหน้า พออังคารเดินหน้าเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างจะเป็นใจดีมากนะครับ แล้วอังคารนี่ก็คือดาวภพกระดุมพระ ราศีพิจิกด้วย กระดุมพระก็คือเงินใช้จ่ายหมุนเวียน รายได้เงินเดือน ผลตอบแทนหรืออาชีพที่คุณทำก็ได้นะครับ ความปรารถนาความต้องการของคุณก็ได้นะ เริ่มโคจรในตำแหน่งที่ดี แต่ทั้งสองดวงอยู่ที่ภพสุภะ ภพปัตตนิอยู่ที่สุภะ ดาวภพกระดุมพระอยู่ที่ภพสุภะ แบบนี้หมายความว่าอย่างไร ก็จะหมายความ ทั้งดีและร้าย ในส่วนที่ดีเนี่ยก็จะหมายความว่า คุณจะมีเงินมีทอง มีความรักคนที่รักก็เกื้อหนุน ร่วมหุ้นลงทุนกับใครไว้ก็เริ่มเห็นผลตอบแทน แล้วใครที่ลงหุ้นทองรุ่นอะไรไว้ตัวนี้ก็โอ้โหขึ้นเอาขึ้นเอานะก็สามารถนำออกมาขายทำกำไรได้อีก นะครับแล้วเรื่องของการเงินถ้าไม่มีก็จะมีที่พึ่งพาอาศัยนะใครไม่มีเงินไม่มีทองใช้ก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือคนที่รักช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู ก็นับว่าเป็นช่วงเวลาแห่งโชคลาภผลทางด้านการเงินที่จะเกิดขึ้น แล้วถ้ากระดุมพระเนี่ย หมายถึงเกี่ยวกับ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่แสวงหาทรัพย์สินเงินทองและหมายถึงสัญญาจ้างเมื่ออยู่ที่ภพสุภะยื่นใดๆไว้ก็จะได้รับการพิจารณา แล้วก็จะประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ เกื้อหนุน เงินทองยศตำแหน่งเริ่มขยับ ก้าวขึ้นเดินหน้าไปในทางที่ดีตลอดเดือนมีนาคมนี้นะครับ แรกๆอาจจะช้านิดหนึ่งมีเรื่องอื่นให้จัดการแต่พอกลางเดือนไปเริ่มจะเห็นผล มีเงินมีทองไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับจนไปถึงวันที่3เมษายนดาวอังคารจึงย้ายเข้าสู่ภพกัมมะ อันนี้คือส่วนที่ดีของชาวลัคนาราศีกุมเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ มีภารกิจที่จะต้องจัดการเรื่องของการนำเข้าส่งออก เรื่องของการจัดการเรื่องทรัพย์สินมรดกการทำการตลาดติดต่อคนทางไกลต้องเดินทางไกลต่างประเทศ ดำเนินการได้เลย นะจะประสบความสำเร็จเป็นไปในเชิงบวกนะครับใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักก่อนหน้านี้คราวนี้ก็ถือว่าหลายอย่างจะลงตัวทั้งคนที่รักก็จะเกื้อหนุนสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันก็เจริญก้าวหน้าไปด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของดวงชะตาแต่ทีนี้ ถ้าไปดูเรื่องของดาวแห่งลาภผล โชคลาภวาสนา ไปดูดาวพระอาทิตย์อาทิตย์ในช่วงต้นเดือนเนี่ย ราศีจักรเป็นประเกษตรอยู่ในภพปุตตะแล้วก็มีดาวพระ เสาร์ที่เป็นดาวพันธุมาร่วมด้วย บางคนเดือดร้อน นี่ดาวคู่ธาตุไฟ1กับ7ทำให้สัตว์สายไม่มั่นคงร้อนอยู่ภายในไม่แสดงออกก็ได้ อยู่ในราศีธาตุลมอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ถ้าควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ด้วยเมตตาผ่านสบาย นะบางครั้งก็ต้องอุเบกขาทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนิ่งเฉยและมีความเป็นกลาง ผ่านได้สบายแต่ถ้าสัตว์สายเอ็นเอียงไปตามกระแสแห่งความร้อน ทั้งร้อนจากลูกหลานบริวารทั้งร้อนจากเรื่องของครอบครัวทั้งร้อนในเรื่องของพ่อแม่ เป็นเด็กเอาแต่ใจ ทำให้คุณเดือดร้อนวุ่นวาย ถ้ามีเมตตา นะเกื้อหนุนกัน ปรารถนาดีต่อกันมีกรุณาก็คือช่วยเหลือเกื้อหนุนนะ ผ่อนหนักให้เป็นเบา มีมุทิตา แสดงความชื่นชมยินดีเมื่อเขาได้ทำสิ่งที่ดีแล้วบางอย่างก็ต้องมีความเป็นกลาง บางอย่างก็ต้องปล่อยวางนิ่งเฉยนี่เรียกว่ากรุณามุทิตา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จะทำให้คุณเป็นพรหม ชีวิตประเสริฐขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้ ดาวอาทิตย์เสียครับดาวลาภะเสียในภพปุตตะเสียเงินเสียทองให้ลูกให้หลานให้บริวารกับการลงทุนใหม่ก็ได้ มีดาวพันธุเข้ามาร่วมบางคนก็จ่ายให้แม่เดือดร้อนเพราะแม่เพราะญาติ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยบางคนฟืนไฟไหม้บางคนก็ต้องเปลี่ยนใหม่ พวกหลอดไฟระบบไฟ บางคนก็เรื่องของรถราพาหนะเสียหายซ่อมบำรุง เนี่ยมันทำให้ร้อนสัดสาย แต่ถ้า เจริญพรหมวิหารแล้วอยู่ง่ายอยู่สบายดีมากนะครับ เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะใช้จ่ายเสียลาภเสียผลนะแต่ดาวอาทิตย์กับดาวพระเสาร์เขาเป็นคู่ธาตุกัน ในด้านที่ดีนั้นคือพลังงานอย่างดี ที่จะทำหรือผลักดันให้คุณเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆออกแสวงหาโอกาสใหม่ๆให้แก่ตัวเองหรือทำให้คุณกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นอยู่ไม่นิ่ง นั่นแหละก็จะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะครับเรื่องลูกเรื่องครอบครัว แล้วก็ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวลาภะด้วยนะ โชคลาภวาสนา แม้ต้นเดือนนี่อยู่ในภพอริซะด้วยนะวาง อริก็หมายความว่าภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายต่างๆกรมธรรม์ประกันภัยบัตรประกันสุขภาพ มองดีๆมีลาภมีผลเพราะอาทิตย์นวางอุจจาวิราช ค่อนข้างจะมีพลังนะครับ แต่ทีนี้ในช่วงกลางเดือน ดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวภพลาภะเนี่ย จะโคจรเข้าสู่ราศีมีนเป็นภพอริ แปลว่าการติดขัดนะครับ มีเรื่องที่จะต้องแก้ไข นะแล้วก็เรื่อง ที่ดีก็มีตรงที่ว่า ดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนของพระฤหัสบดี แล้วพระฤหัสบดีก็เริ่มเดินหน้าในภพมรณะ มันก็จะเป็นการขับเคลื่อนเรื่องกิจการงาน ปัญหาอุปสรรคติดใดค้างค้างอยู่ก็จะเริ่มจัดการแก้ไขได้ แต่ก็เหนื่อยหน่อย ตรงที่ว่า ดาวอาทิตย์เข้ามาเจอพระราหู เขาเรียกว่าเป็นดวงคราสนับตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมถึง 14 เมษายนเช้านะครับ เป็นช่วงระยะคราสคืออาทิตย์โคจรร่วมกับพระราหู ใหม่ๆอาทิตย์เข้ามาเนี่ยอาทิตย์ดับเลย แล้วก็ในวันที่ 14 เนี่ยจะเกิด จันทคราส เมื่อพระจันทร์โคจรเป็นราชาโชค เข้ามาที่ราศีกัน นะครับ จันทร์เพ็ญแต่ก็จะเป็นคราสเรียกว่าจันทคราส จันทร์คืออะไรคือดาวภพกัมมะ เมื่อเกิดคราสหมายถึงอารมณ์และพฤติกรรมของคุณ มันจะหลุด มันจะเหวี่ยง มันจะแสดงออกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันไม่ใช่คุณน่ะ มันออกเป็นเชิงลบทำให้เสียทรง ระวังให้ดี เพราะว่าช่วงจิตใจดับ อารมณ์มันก็จะมา ช่วงสติปัญญามืดมิด ถูกอะไรไม่รู้ครอบงำความทุกข์ความโศกภาระหนี้สินแรงกดดันมา มันก็แตกออก มันก็จะฟุ้งกระจายออก คืออารมณ์ใส่เต็มที่จะทำให้ตัวเองเสียใจภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเกิดคราสมีสติให้มากก็ผ่านได้ แค่นี้เอง และถ้ามีโอกาสนะ ก็ เสียสละแบ่งปันทรัพย์สินเงินทอง เกื้อหนุนคนที่มาให้บริการเรา เป็นแพทย์พยาบาล คนป่วยคนเจ็บนะ หรือแม้แต่ ศัตรูคู่อาฆาตเราใดๆก็ตาม แผ่เมตตาให้อโหสิกรรมต่อกันจะดีนะครับ แล้วทีนี้ ใน ช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้ามาเนี่ย เอาส่วนที่ดีก่อนนะ ดาวลาภะเข้ามาเนี่ย เขาจะมาเจอดาวพระศุกร์ ศุกร์ก็คือตัวคุณ เป็นมหาอุดอยู่ในภพ อริ แปลว่าคุณ เป็นนักแก้ปัญหา คุณเป็นที่ปรึกษา คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคใดๆ มีปัญหาเข้ามาก็เป็นพระศุกร์ ยังสำราญยังยิ้มได้ เดี๋ยวค่อยๆจัดการไปตามลำดับ อันนี้คือพระศุกร์ แล้วก็เป็นมหาอุดด้วย เจอแต่เรื่องหนักๆใหญ่ๆ แต่คุณจะจัดการได้นะครับ แล้วเจ้าเรือนอริเองก็จะเริ่มเดินหน้าในภพมรณะ แล้วพระศุกร์นี่ก็เพ่นด้วยนะก็ถือว่าตัวคุณน่ะพลังดีนะเป็นที่พึ่งพาอาศัยเป็นที่ปรึกษาเป็นนักแก้ปัญหาให้กับคนอื่น มีพุธเข้าไปร่วมด้วย พุธเนี่ยจะเป็นดาวภพวินาศจะหมายถึงความสิ้นเปลือง นั่นหมายถึงเมื่อพุธไปอยู่ที่ภพอริเรื่องหนี้เรื่องสินอาจจะเกิดมี ปัญหาอุปสรรคมีเรื่องต้องจ่ายต้องทำต้องเสียทรัพย์นะครับเพื่อจัดการปัญหานั้นก็จะมี พุธกับศุกร์เป็นคู่ธาตุ เมื่อรวมกันเข้าเนี่ยก็ ความสนุกสนานเรื่นเริงบันเทิงใจก็ยังมีนะครับมีเรื่องจ่ายมีเรื่องเสีย แล้วก็ มีเรื่องของฝากของกินเข้ามา นี่แหละจากการเป็นที่ปรึกษาหรือช่วยเหลือผู้คนก็ได้รับตอบแทนแต่ตัวเองก็สิ้นเปลืองและก็ต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บด้วยราหูอยู่ด้วยนะ เอาพุธอีกดวงหนึ่งก่อนพุธอีกดวงหนึ่งคือดาวประจำภพสุภะ ที่อังคารโคจรอยู่นั่นแหละนะครับก็คืออังคารคือดาวการเงินและเรื่องของความรักสัญญาหุ้นส่วนตำแหน่งงานก็ได้ ส่งผลกระทบต่อพุธ พุธอยู่ในภพอริเนี่ยก็จะหมายความว่าการแก้ปัญหาของคุณจะดำเนินไปได้อย่างสำเร็จลุล่วงด้วยความมุมานะความเพียรความขยันและ การได้ซึ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ สุภะคือพุธเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหรือตัวคุณเองนั่นแหละเป็นครูบาอาจารย์คนใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาแล้วพุธกับอาทิตย์เมื่อจรร่วมกันเนี่ย วาจาคือคำพูดของคุณจะศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรคนก็จะเชื่อถือนะครับจะเงียบเฉยบ้าใบ้มิได้มีอะไรต้องถ่ายทอดต้องแสดงต้องพูดต้องประชาสัมพันธ์ แล้วก็ดาวอาทิตย์กับดาวพระศุกร์ร่วมกันศุกร์คือตัวคุณอาทิตย์คือดาวลาภะสมพลคือเกื้อหนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน ดาวพุธและศุกร์เนี่ยเหมือนเป็นคู่สมพลของอาทิตย์คือต้องได้รับแสงจากอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเมื่อโคจรร่วมกันแล้วเรื่อง เกี่ยวกับพวกโชคลาภวาสนา ตัวคุณเองจะเปล่งประกายเหมือนดาวพุธและดาวศุกร์ที่เปล่งประกายบนท้องฟ้านะครับศุกร์เพ็ญพุธเพ็ญแม้อยู่ในภพอริก็ตามจะมีเครดิตที่ดีเป็นที่ปรึกษาของผู้คน แล้วก็เป็นคนที่เสียสละแบ่งปันดีด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ก็เกื้อหนุนด้วยนะครับ แต่การเกิดคราดในดวงชะตาก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง แต่มันจะเสียสำหรับ คนที่โภชเนมัตตัญญุตุงเรื่องกินเอาแต่พุงเป็นใหญ่ประเภทเอาอร่อยปากแต่ลำบากตูด ระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ในช่องท้องเรื่องอาหารการรับประทานจะเกิดเป็นพิษนะครับ ระวังให้ดีท้องเสียช็อกได้นะก็ป้องกันเรื่องพวกนี้ไว้นะหายาท่งยาธาตุหาเกลือแร่สำรองไว้เลยในตู้ยาที่บ้าน แต่ถ้าดีก็ไปถวายยารักษาโรค ไปให้เครื่องมือแพทย์ แล้วอุทิศบุญให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด็กสัตว์ที่เราเคยทำร้ายทำลาย อุทิศบุญให้ขออโหสิกรรมต่อกัน ด้วยบุญที่เราได้ทำนั้นนะ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะแก้เคล็ดคลาดราหูนี้ได้ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย หนึ่งละเรื่องอาหารการกินก็อาจจะเป็นพิษเป็นภัย ติดเชื้อได้ แล้วก็เรื่องของผลประโยชน์ ที่คนมุ่งหวัง มาให้คุณช่วยเหลือ ค้ำประกันบ้าง มากู้มายืมบ้าง พูดจาหวานล้อมจนคุณรักและหลงเชื่อมีความคาดหวัง สุดท้ายคุณจะถูกหลอกถูกโกง กลายเป็นหนี้เป็นสิน ระวังให้ดีเรื่องพวกนี้นะครับ เว้นไว้ก็จะดีนะ การให้กู้ให้ยืมการทำสัญญา นะครับ แล้วใครมาพูดเรื่องผลประโยชน์ต่างๆที่จะตอบแทนคุณ ฟังหูไว้หูอุเบกขาต้องมา วางเฉยนิ่งเฉยไว้ก่อน พิจารณาไว้ก่อน หลัง 14 เมษายนจึงดำเนินการต่อได้นะครับ ตอนนั้นโชคลาภผลดีมาก มีนาอดกั้นไว้นิดนึง อย่าโลภก็พอ และใครที่ หมกมุ่นอยู่กับบรรดาอบายมุข สุรายาเสพติด ของมึนเมาต่างๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่วิบากกรรมเหล่านี้จะมาให้ผล จะเกิดโทษโรคทุกข์ โพยภัยต่างๆ อีกทั้งคดีความ และบางครั้งก็อาจจะนำมาซึ่งความเสียหายหรือสูญเสียด้วย จึงต้องระวังให้มากในช่วงคราด ถ้าใครที่ยังข้องเกี่ยวกับ การพนันอบายมุข การเที่ยวยามวิกาล ดื่มกินไม่บรรยะบรรยัง เป็นช่วงที่ร่างกายจะพังและเสียหาย ให้ระวังเรื่องเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ดาวหลายๆดวงก็โคจรให้คุณต่อดวงชะตาในหลายๆเรื่อง ค่อยๆลำดับไปทีละเรื่อง และจัดการไปทีละเรื่อง จัดการเรื่องอะไร ถ้าเรื่องที่ไม่ดีก็ป้องกันแก้ไขไว้ก่อน นะ ทั้งในเชิงปัจจุบัน เชิงวิทยาศาสตร์ แล้วก็กับเรื่องของศาสนา ความเชื่อด้วยนะครับ ควบคู่กันไป อย่างมีเหตุมีผล แล้วก็เรื่องของเพื่อนพี่น้อง เรื่องของการติดต่อสื่อสารการเดินทาง เรื่องของการประกอบอาชีพการงานและความรัก จะเริ่มเป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็จะมีคนคอยสนับสนุน และคุณเมื่อได้ดีแล้วก็เป็นที่พึ่งพาอาศัยให้กับบุคคลอื่นด้วย มีความรู้ก็ถ่ายทอดเป็นธรรมทานก็เป็นการสร้างกุศล จะยิ่งเสริมบารมีให้ตัวเองมีเสถียรภาพมีความมั่นคงอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตา ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนมีนาคมครับ